กำลังล้างปลาหมึกจ้า จะผัดกะเพราปลาหมึกนะคะ อันนี้เราล้างแล้วนะทุกคน
อันนี้คือปลาหมึกนะทุกคน
หั่นเดี๋ ยวยายจะผัดกะเพราปลาหมึกนะคะ
เรามีปลาหมึกหลายตัวเลย
ปลาหมึกอันเนี้ยมัน นี่ล้างแล้วนะทุกคน มันสีมันอย่างนี้เองจ้ะ น่าลวกจิ้มจังเนาะ ลวกแล้วก็ไปทำน้ำจิ้มแซ่บๆ พอกัน ที่เราจะ ล้างอย่างนี้ จะตำพริก เดี๋ยว น้ำมันจะออกเยอะ เราต้องรวนให้แห้งก่อน ให้น้ำออกก่อน
ไปเลย
ตาม พริกกระเทียม
โอ้
หลบนะเดี๋ยวกระเด็นนะคุณผู้ชม กระเด็นใส่
ตะกล้องมา
ฉุนละ ฉุนมาละ
แสดงว่าต้องอร่อยแน่ท่านผู้ชมค่ะ ก็จะไปดูปลาหมึกนะฮะ
เราจะรวนให้แห้งก่อนนะคะคุณผู้ชม อันนี้เราก็ใช้ได้แล้ว คือเวลาถ้าเราไม่รวนน่ะน้ำมันจะออกเยอะ น้ำปลาหมึกมันจะออกจ้ะ เทใส่ถ้วย ใส่น้ำมัน
แล้วเรามาใส่พริกที่เราตำไปเมื่อกี้นะคะพริกกระเทียม
ผัดให้หอม ให้พริกกับกระเทียม เหลืองสักหน่อยจ้ะ แล้วก็ใส่ปลาหมึกลงไปเลย ยังไม่ต้องใส่น้ำลงไปนะคุณผู้ชม
นี่คุณผู้ชม ใส่น้ำปลา โอ้ สอง
ฝาเหลือง
เฮ้ย
ซีอิ๊วไป น้ำมันซอสหอย ชูรสหน่อย เป็นยายจามหันมาทางนี้ที่ตากล้อง น้ำตาลหน่อย อร่อย อร่อย
อร่อยแน่ๆค่ะท่านผู้ชม
ใส่กะเพราลงไปเลย
เดี๋ยวเราจะใส่ถ้วยเลย
หอมไหมจ้า นี่จ้าเสร็จแล้วผัดกะเพราปลาหมึกยาย เสร็จแล้วจ้า